ในส่วนของการดู report ขององค์กรของเราเนาะในระบบ Office 365 เราก็มาที่ Admin เหมือนเดิมนะครับ ไปที่ปุ่ม Show All เราจะมีปุ่ม Report ตรงนี้นะครับ เราสามารถกดดู Usage ตรงนี้ได้ ในระบบเนี่ยมันจะทำกราฟรอเอาไว้ให้เราหมดละนะครับ ว่าในส่วนต่างๆนะเรามีผู้ใช้งานเยอะมากน้อยแค่ไหนอย่างไรนะครับ อย่างตรงนี้ผมมี user อยู่ 48 คนเนาะ แต่ว่ามีคนใช้งานจริงๆเนี่ยอยู่ประมาณ 32 คนหรืออะไรว่ากันไปเนาะนะครับ อันนี้เป็น Tenant Demo เนาะ อันอื่นไม่ใช้งานเนี่ยเป็นเพราะว่ามันไม่มีใครใช้จริงๆนะครับ ผมมีผมคนเดียว มี email activity เท่าไหร่นะครับ มีคนส่งออกไป มีคนได้รับกี่อันนะครับ มีกี่ไฟล์ที่เก็บเอาไว้นะครับผม มันก็จะมี preview เอามาให้ ข้างล่างนี้อันนี้จะเป็น dashboard ที่ยังไม่มีคนใช้เนาะ มันเลยไม่มีข้อมูลมาให้ดูนะครับผม หรือว่าใครที่เป็นคุณครูเนาะ อยากจะใช้เรื่องของการเรียนการสอนเป็นหลักเลยนะครับ เราก็จะมีเรื่องของ Microsoft Teams ที่เรากดเข้าไปแล้วเนี่ย มันจะมี report เฉพาะของ Microsoft Teams เอาไว้ให้เลยเหมือนกัน เราก็มาที่ตัว Analytics Report ตรงนี้นะครับ กด Usage Report ได้เลยนะครับ เราสามารถเลือกได้ว่าเราจะดู report อะไรบ้างนะครับ ยกตัวอย่างเช่น สมมุติผมอยากจะดูว่า Team User Activity นะครับ ในช่วง 30 วันที่ผ่านมามีอะไรบ้าง ตรงนี้นะครับ ก็จะดูแห้งๆนิดนึงเนาะ ผมอยู่คนเดียวเหงาๆนะครับ มันก็จะมีบอกเลยว่าใครนะครับ ใช้การสื่อสารในช่องทางไหนบ้างนะครับ มีอะไรยังไงบ้าง ตรงนี้ก็จะมีบอกเอาไว้ให้ หรือว่าเรามาที่ Team Usage เนาะ มันก็จะมีบอกเลยว่าเอ๊ะ ตอนนี้เรามีอยู่กี่ห้องเรียนแล้วนะครับ ตอนนี้ผมมีแค่ห้องเรียน Algebra ห้องเรียนเดียวเนาะ มี User ที่ใช้งานอยู่เนี่ย1คนก็คือผมเองนะครับ ในห้องเรียนนี้มี guest กี่คน มี channel กี่ channel นะครับ มีการ post message เท่าไหร่อะไรยังไงบ้าง ทั้งหมดเนี่ยถ้าเกิดเรามีห้องเรียนเยอะๆเนี่ย มันก็จะมีข้อมูลขึ้นมาให้นะครับ ซึ่งเราสามารถกดดาวน์โหลดไป Excel ได้ด้วยเนาะ หรือจะกด full screen แบบเนี้ยก็ได้ไม่มีปัญหาอะไรนะครับผม ก็อันนี้เป็นวิธีการดู report นะครับผม